สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะ วันนี้ ป้าพรจะ ปลูกต้นไม้ค่ะวันนี้ อันนี้เป็นหัวว่านสี่ทิศนะคะคุณผู้ชม หัวว่านสี่ทิศก็ มันจะมีหลายสีอยู่นะคะ แต่ว่านี่เป็นสีส้มพื้นเมืองหรือสีโอรสอะไรเงี้ยค่ะที่เรียกกันทั่วๆไปนะคะ คราวนี้เราไปเอา มาขยายนะคะ นี่เราต้องขยายแหละนี่มันจะมีแตกหน่อออกมาเล็กๆนะคะ เนี่ยอันเล็กๆเนี่ยค่ะเริ่มแตก หัวออกมาอีกนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยค่ะคุณผู้ชมก็เลยได้โอกาสเลยขยายเลยนะคะว่าเราตัดเราขุดออกมาเนี่ยนะคะแล้วก็ตัดใบมันให้ไม่ต้องให้ใบยาวอยู่นะคะเราตัดใบออกแล้วก็ให้เหลือนิดนึงนะคะ ก็จะมาขยายในแปลงนี้ก็เป็นแปลงเดิม ซึ่งเราขุดขายให้ลูกค้าไปหัวใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ส่วนหัวเล็กๆนะคะ หัวเล็กๆก็ยังคงอยู่ หลอมแหลมนิดๆหน่อยๆแล้วค่ะพวกนี้หัวเล็กทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ไม่ได้ขุดส่งลูกค้า นะคะ คราวนี้เราก็เลยไปแยก แล้วก็มาขยายต่ออีกนะคะ ลงแปลง อันนี้เป็นดินทรายนะคะคุณผู้ชมเนี่ยดินทรายธรรมดา ดินทรายธรรมดานะคะ เพราะว่าว่านหัวพวกนี้มันจะชอบดินแบบดินปนทรายอย่างเงี้ยค่ะ ดินร่วนๆอย่างเงี้ยก็จะแตกหัวออกมาดีนะคะ คุณผู้ชม ก็พวกนี้หัวเล็กๆนะคะ หัวเล็กๆที่เรายังไม่ได้ขุดขาย แล้วเราก็ ไปเอามาขยายเพิ่มนะคะ วิธีการขยายเพิ่มก็ไม่ได้ยากอะไรเลย คุณผู้ชมขุดออกมาจากแปลงที่มัน แปลงใหญ่ ๆ หรือเราจะต้องการจะแยกนะคะ ประมาณเหมือนว่าเราจะแยกเนี่ย เราก็จะมาขุดเนี่ยค่ะ เอาเป็นหลุมๆนี่เราใช้เสียมนะคะ ใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้ขุดให้มันเป็นรูนิดๆนะคะ แล้วก็หัวว่านอย่างเงี้ย อันนี้ทั้งรากมันใช่ไหมคะเราก็เอารากมันลงไป แล้วก็เอาดินกบๆเนี่ยค่ะคุณผู้ชมแค่นี้ แล้วก็เราก็ขุดไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ เราก็ขุดไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมนี่ เราก็เอาหัวมันจิ้มลงไป แล้วก็ เอาดินกดๆหน่อยให้อยู่ ช่วงนี้ฝนตกคุณผู้ชมเราจะได้ไม่ต้องรดน้ำไงประหยัดแรงเรานะคะ เราก็ทำอะไรก็ได้ที่มันประหยัดแรงเราหน่อย ช่วงนี้ฝนตกรีบลงเลยค่ะ จะขยายก็รีบเอามาขยายเลยนะคะคุณผู้ชมเนี่ย ตรงไหนเป็นพื้นที่ว่างอะค่ะ เนี่ยเราก็ทำง่ายๆไม่ได้ยากอะไรเลยคุณผู้ชม ว่านพวกนี้มันตายยากนะคะ เพียงแต่ว่าก็คือแต่ถ้าแฉะมากๆอะมันจะเน่านะคะ อันนี้เราก็เอาตรงที่มันไม่มีหัวอยู่นะคะ เพราะว่ามันยังมีหัวเล็กๆอยู่ เนี่ยค่ะ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยใบอย่างเงี้ยใบเล็ก หัวมันจะเล็ก ก็หาไอ้ที่ว่างๆนะคะ เนี่ยขุดไป ขุดแล้วก็เนี่ยค่ะ คุณผู้ชมดูให้ดีนะคะ ว่ามันตรงเนี้ย ตรงนี้มันจะเป็นรากมันนะนี่ข้างบนนะคะ นี่ข้างบนเอารากมันลงดินค่ะ ก็ถ้าเป็นดินธรรมดาก็ได้นะคะ แต่ว่าบางทีถ้าบางดินบางอย่างมันเขาผสมส่วนผสมมาไม่ดีมันแน่นเกินไปอย่างเงี้ย มันจะทำให้หัวมันแตกออกมาช้าคุณผู้ชม ดินมันแน่นเกินนะคะ การขยายหัวมันก็จะช้านะคะ คุณผู้ชมคะ ก็เนี่ยค่ะ มันไม่ได้ยากอะไรเลยคุณผู้ชมเนี่ย เราดูหัวดูท้าย เพราะว่าเวลาเราจะปลูกจริงๆอะใบมันไม่ต้องเอาไว้ก็ได้ค่ะ หรือบางคนเขาจะเอาใบไว้ก็ไม่แปลกนะคะ มันก็ไม่ผิดอะไร ก็ไว้ได้ ไว้ได้ไม่ไว้ก็ได้ เดี๋ยวมันจะแตกใบขึ้นมาใหม่นะคะ หรือถ้ามันมีใบเดิมอยู่นะคะ สมมุติว่ามันมีใบเดิมอยู่เนี่ย เวลาปลูกใหม่ๆใบมันอาจจะล้มหน่อยนะคะ ก็คือใช้เวลานิดนึงเดี๋ยวใบมันก็จะตั้งขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชม มันก็ไม่ตายแล้วค่ะ ตายยากค่ะ พวกนี้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ การปลูกก็ปลูกง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีฝนมาช่วยนะคะ คุณผู้ชมก็รดน้ำนะคะ ถ้าเป็นดินทรายนี่ก็ รดน้ำแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ใหม่ๆนี่ก็ปลูกไปแล้วก็รดน้ำเช้าเย็นไปก่อนค่ะ อันนี้มันจะอยู่ในใต้ร่มมะม่วงนะคะคุณผู้ชม ใต้ร่มมะม่วงเนี่ย พวกนี้เราจะขุดขายมันจะโบหมดแล้วค่ะ เราก็ต้องไปเอามาเติมนะคะ คือเอามันมาใส่ ตรงพื้นที่ที่ว่างค่ะ เพราะว่าทรายอ่ะการเหมือนเราคล้ายแบบว่าเราชำไว้นะคะ เราชำไว้แล้วก็เวลามันแตกหัวเราก็เอาหัวขายไปอย่างเงี้ยค่ะ หัวใหญ่ๆนะคะ ส่วนหัวเล็กๆเราก็ปลูกต่อไปนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ยากอะไรเลยนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ได้ยุ่งยากเลยคุณผู้ชม ปลูกไป เดี๋ยวมันก็จะมีใบตั้งขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ ก็เวลา ฝังลงดินก็ไม่ได้ว่าฝังจนมิดหัวมันนะคะ ให้ปลายขั้วอย่างเงี้ยโผล่ออกมานิดนึงค่ะ อย่าไปปิดดินมิดนะคะ เนี่ย อย่าไปปิดดินมิดนะคะ เอาโผล่ขึ้นมาค่ะ ฝังแค่มิดหัวมันแค่นั้น แต่ว่า จุกใบมันนะคะ ต้องเอาโผล่ไว้นะคะ เพราะว่าเพื่อที่ให้เขาแตกใบใหม่นะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ ปลูกไม่ยากค่ะพวกนี้ ถ้าไม่มีฝนมาช่วยเราก็รดน้ำนะคะ แต่ถ้าเกิดจะปลูกในกระถางก็ได้นะคะ ปลูกกระถางปลูกริมรั้วได้หมดค่ะ แต่ว่าช่วงแรกๆนะให้รดน้ำหน่อยนะคะ เพื่อที่ให้เขาจะได้ โตเร็วๆนะคะ แตกหัวไวๆ พวกนี้มันไม่ตาย แต่ว่ามันไม่โต ถ้ามันไม่ได้น้ำนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ ว่ากี่วันนะคะ เขาถึงจะแทงใบขึ้นมานะคะ คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมคะ และนั่นก็คือว่านสี่ทิศที่เรานำปลูกไว้นะคะ เราปลูกนับตั้งแต่วันปลูกจนถึงวันนี้นะคะ ใช้เวลา 16 วัน นะคะ ก็จะมีบางต้นนะคะ ต้นมันก็จะใบสูงนะคะ แต่ว่าบางต้นก็จะใบโผล่ออกมานิดนึงนะคะ แต่ว่าพวกนี้มันจะไม่ตายนะคะคุณผู้ชม นะคะ ตายยากค่ะ เนี่ย บางต้นก็โผล่ใบมานิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นที่เราปลูกวันนั้นนะคะ เห็นไหมคะว่ามันไม่มีใบ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณไม่เกิน2 เดือนใบมันก็จะสูงขึ้นกว่านี้นะคะ แต่อันนี้มาอัปเดตให้ดูว่า ใบมันก็เริ่มงอกแล้วค่ะ ใช้เวลาแค่ประมาณนี้แหละ ครึ่งเดือน นะคะ มันก็จะเริ่มแตกใบใหม่ออกมานะคะ แล้วก็นี่แปลงนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมคะ มันก็จะเริ่มมีใบออกมา บางต้นก็สูง บางต้นก็ยังไม่สูงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือในกระถาง เรากระถางแล้วก็ไปปลูกไว้เหมือนกันนี่เห็นไหมคะ อันนี้คือปลูกพร้อมกันนะคะ ใช้เวลาประมาณครึ่งเดือน 16 วันนะคะ ใบก็เริ่มแตกออกมาแล้ว นะคะ เห็นไหมคะปลูกไม่ยากหรอกค่ะ ว่านสี่ทิศนะคะ ปลูกประมาณเนี้ย นะคะ บางต้นก็จะยังไม่ขึ้นแต่ก็ไม่ต้องกลัวนะคะคุณผู้ชมนี่อันนี้อย่างอันนี้มันแตกออกมานี่ นิดนึง ค่ะเนี่ย อันนี้ก็เริ่มจะเขียวๆแต่ไม่ต้องกลัวนะคะเนี่ยอย่างอันนี้ยังไม่ใบไม่ขึ้นเนี่ยไม่ต้องกลัวคุณผู้ชมไปปลูกพร้อมๆกันหลายๆหัวเนี่ยแล้วมันแตกใบไม่พร้อมกันไม่ใช่เรื่อง ผิดปกตินะคะ ไม่ต้องตกใจนี่อันนี้เริ่มเขียวๆออกมาแล้ว เนี่ยไม่ตายค่ะ ใบมันก็จะเริ่มงอกใหม่ เนี่ยอย่างอันนี้ก็งอกขึ้นมาสูงหน่อยเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะ อัปเดตให้ดูค่ะว่ามันเป็นประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะคะเวลาคุณผู้ชมซื้อไปแล้วเอาไปปลูกที่บ้านนะคะ ก็ประมาณนี้ ถ้าใครสนใจนะคะ ป้าพรก็มีแบ่งจำหน่ายนะคะว่านสี่ทิศ ติดต่อได้นะคะคุณผู้ชม โอเคนะคะคุณผู้ชมคะมาอัปเดตเรื่องการปลูกว่านสี่ทิศให้ชมนะคะ ก็ปลูกง่ายๆนะคะก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เลยนะคะเอาไว้เจอกับป้าพรคลิปหน้านะคะคลิปนี้ต้องบายบายแล้วค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ